สนับสนุนโดย dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณ
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วง CMC ยักษ์จาก dtac เบอร์มงคลเฉพาะคุณ
โอ
และผู้ที่จะได้มาลุ้นโชคของเราในวันนี้จะดูว่าดวงคุณเป็นยังไง
้ ค่ะ
คุณอย่าลืมนะฮะ10 บาทมีด้วย
10 บาท10 บาทนี่คือไม่ใช่ทองนะคะ
เงิ
เงิน
น
ถ้าได้กูได้10 บาทเจ้าของรายการชื่ออะไรคะ
ต้นชนลำพีค่ะกับพี่ใหม่ณัฐาลอยค่ะ
กับใครคะ เดี๋ยวจะขอเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวโทรไปด่า
เท่านั้นไม่พอ10 บาทถือว่ายังดีนะ
ทำไมคะมีฮะ
เพราะมันมีคำเยาะเย้ยถากถางคุณอีกค่ะ
มันจะเปิดทำไมล่ะคะกลับบ้านดีกว่าค่ะ
หรือถ้าคุณดวงดีจริงๆเนี่ยคุณได้10,000 บาท
10,000
อีก10,000
โอ้ my god
เท่ากับที่คุณจ่ายเด็กเลย
เอ้ยไม่ถึงค่ะ10,000ได้5 คนค่ะ
เชิญค่ะ
ขอเก็บภาพนี้ไว้หน่อย อีดอกด่ากันที
เบอร์3
ขอเชิญคุณต้องเปิดป้ายค่ะ
เปิดแล้วนะคะ
1 2
กลัวไม่ได้อะไรเลยล่ะ กูดูแล้วเนี่ยลึกมากเลย
ไม่ใช่มันอยู่อีกด้านหนึ่ง
10,000ก็ไม่ได้นะ ด้านไหนวะอ๋อด้านไหน
ดึงออกมาดึงออกมาเลย
1 2 3เปิดมาคุณดวงดีได้รับ100 บาท
เนี่ยเท่ากับที่จ่ายเด็กอะราคานี้
โอ้ย ดีเลยค่าสวอปเด็ก
และที่สำคัญครับขอบคุณทั้ง3ท่านและขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการพัดลมฮาตารีดีแท็กเบอร์มงคลเฉพาะคุณ
ค่ะ
เอาพัด
ได้กลับบ้านไหม
ได้เอาไหม
เอาสิ
กลับมานะครับพบกับจิ้งจกทักนะครับในทุกสัปดาห์นะครับวันอาทิตย์เวลา 4:45 นะครับแล้วแน่นอนครับวันนี้เรามาปิดท้ายรายการกันด้วยเคล็ดเกร็ดมงคลเพื่อให้มีชีวิตที่มีโชคลาภกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสำหรับช่วงเคล็ดเกร็ดมงคลวันนี้นะครับอยากจะมาแนะนำอีกหนึ่งสถานที่นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่มีทั้งความสวยงามแล้วก็มีทั้งความศักดิ์สิทธิ์นะครับนั่นอยู่ที่วัดยานนาวาครับเป็นพระสำเภาเจดีย์นั่นเองนะครับใครที่อยากจะขอพรให้เรื่องของการค้าขายทั้งเฮงทั้งปังนะครับเรื่องของธุรกิจเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาขอพรกับพระสำเภาเจดีย์ขนาดใหญ่ยักษ์เลยนะครับแห่งเดียวในประเทศใจกลางกรุงเลยนะครับที่วัดยานนาวานะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวัดยานนาวาเนี่ยเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับถูกสร้างขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็ได้รับการโปรดเกล้านะครับปฏิสังขรณ์ครับโดยรัชกาลที่3นะครับแล้วก็ทรงให้สร้างเนี่ยเจดีย์นะครับเป็นรูปเรือสำเภาจีนเพราะพระองค์เนี่ยครับทรงเห็นว่าเรือสำเภาจีนเนี่ยนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งการค้าขายนะครับก็เลยทำให้เหมือนกับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายเนี่ยนะครับสามารถที่จะมากราบสักการะ ขอพรครับให้ทำมาค้าขึ้นนะครับให้ธุรกิจเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนั่นเองครับส่วนเคล็ดเกร็ดมงคลนะครับที่แนะนำก็คือว่าการจุดธูปเทียนนะครับในการไหว้พระจากด้านนอกกันก่อนนะครับเสร็จแล้วเมื่อเข้ามาในบริเวณด้านในเนี่ยก็ให้ตีระฆังนะครับเอาฤกษ์เอาชัยนะครับแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปนะครับสักการะองค์หลวงพ่อสำเภาทองนะครับอธิษฐานจิตนะครับให้เรื่องของการค้าขายให้ธุรกิจการของเราเนี่ยมีความสำเร็จความก้าวหน้าที่ดีตามมาครับ
จิ้งจกทัก